สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เลนส์ฟิลเตอร์แล้วก็เซ็นเซอร์ของกล้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ VSCO นะคะ จะเป็นรุ่น DKL ยี่สิบ ค่ะ จะมาในแพ็กเกจสวยน่ารักเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการพกพาในการเดินทางท่องเที่ยวถ่ายภาพเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์ข้างในกันนะคะว่าในเซ็ตจะมีอะไรมาให้บ้างนะคะ ข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มาในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ จะมีเป็นลูกยางเป่าลมขนาดเล็กให้ไว้สำหรับพกพานะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดน้ำยาทำความสะอาดเลนส์แล้วก็ฟิลเตอร์ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดเซ็นเซอร์นะคะ โดยจะมีด้ามทำความสะอาดเซ็นเซอร์มาให้ในกล่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามทำความสะอาดเซ็นเซอร์สำหรับกล้อง APS-C นะคะ แล้วก็จะมี มีเป็นผ้านะคะ ไมโครไฟเบอร์ที่มีน้ำยาอยู่ในตัวพร้อมใช้งานนะคะ โดยการฉีกซองแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษเช็ดเลนส์นะคะ แบบเช็ดแล้วก็ทิ้งได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็มีมีปากกามาด้วยค่ะ ปากกาเป็น lens pen ตัวนี้ไว้ทำความสะอาดเลนส์แล้วก็ฟิลเตอร์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะมาในกล่องแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ซิปก็คือรูดแบบนี้ค่ะ เก็บแล้วก็อยู่ในกล่องแบบนี้ พกพาง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลหรือเข้ามาดูสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ